เช้านี้ฮะไส้กรอกมหานครจัดส่งแต่เช้าครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ก่อนจะหยุดปีใหม่ฮะลูกค้าบอกต้องตุนไว้ก่อนนะครับ โอ้พี่ดำเรียงของใหญ่เลยครับ นี่ครับอันนี้สีชมพูนี่ไซส์สามสองนะครับ สามสองก็คือโลนึงมีสามสองลูกไม้ละสองลูกก็สิบสิบหกไม้ครับ อ่าอันนี้งานแพ็คครับ งานแพ็คก็ลูกค้าขายดีนะฮะ อย่าลืมนะฮะเรามีสาขาที่อรัญญประเทศเลยนะครับ สาขาอรัญเปิดแล้วนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า จะข้ามไปเพื่อนบ้านก็ที่สาขาอรัญนะติดต่อเจ๊ปุ๊กได้เลยนะครับ